แล้วก็มีท่านสกลนะคะ แล้วก็มีนักวิจัยอื่นๆนะคะ โดยเฉพาะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรกมลสาคองนะคะ แล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งที่ซึ่งเพิ่งติดต่อมานะคะ ซึ่งท่านนี้ก็มีความเชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องของยานะคะ เพราะท่านเคยทำงานอยู่ที่อเมริกาประมาณ 30 ปีนะคะ เป็นคนไทยนะคะ ก็คือคุณคริสนะคะ แล้วก็ ซึ่งทางเราก็ได้ร่วมกับบริษัท ของท่านอาจารย์บุญชิตนะคะ ท่านนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ เพราะว่าทางท่านอาจารย์บุญชิตอะค่ะขอปุ๋ยภูตะวันนะคะ ก็คิดสูตรปุ๋ยสำหรับพืชกระท่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งสูตรแต่ละสูตรมาจากงานวิจัยของอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ แล้วก็ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เกือบทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งกระท่อมเนี่ยจริงๆเป็นพืชในวงเดียวกับกาแฟนะคะ ก็จะมีหลายสายพันธุ์นะคะ แต่ว่าสรรพคุณสำคัญว่าเอ๊ะทำไมถึงนำกระท่อมมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ เพราะว่ามันมีสารสำคัญ 2 กลุ่มนะคะ หลักๆก็คือเป็นกลุ่มอัลคาลอยด์กับฟลาโวนอยด์นะคะ ซึ่งกลุ่มฟลาโวนอยด์โดยหลักเนี่ยมันจะเป็นสารกลุ่มต้านอนุมูลอิสระนะคะ หรือว่า antioxidant นะคะ ส่วนกลุ่มอัลคาลอยด์มันจะมีผลกับระบบประสาทนะคะ หลักๆก็คือตัวไมทาจินินกับ 7-ไฮดรอกซีไมทาจินินนะคะ อันนี้เป็นโครงสร้างของไมทาจินินนะคะ จะเป็นกลุ่มเอมีนนะคะ แล้วก็ มีคนที่ศึกษา กระท่อมเนี่ยปลูกได้ดีที่สุด 3 ประเทศนะคะ คือประเทศไทยนะคะ อินโด แล้วก็มาเลเซีย แต่ประเทศไทยเนี่ยถูกกฎหมายแล้ว แต่มีหลายประเทศที่ศึกษาแล้วก็จดสิทธิบัตรนะคะ คือที่อเมริกาเนี่ย 196 รายการนะคะ ที่ญี่ปุ่น 5 รายการ จีน 5 รายการ แล้วก็มาเลเซีย 2 ส่วนในไทยยังไม่มีสิทธิบัตรเลยนะคะ มีเฉพาะที่เป็นอนุสิทธิบัตรที่เกี่ยวกับงานกระท่อมนะคะ ก็มี ต่างประเทศเนี่ยมีความสนใจในการใช้พืชกระท่อมนะคะ อย่างที่อเมริกาเนี่ยเหตุผลหลักในการใช้พืชกระท่อมนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 เหตุผลนะคะ ก็คือ 1 ลดพวก เกี่ยวกับในการบำบัดสารเสพติดนะคะ 2 ก็คือรักษาอาการของโรคซึมเศร้านะคะ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีคนเป็นโรคซึมเศร้าเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะกลุ่ม คนที่มีความเครียดสูงๆนะคะ อย่างเช่นดารานะคะ ดาราหรือว่าเป็นนักธุรกิจ อย่างที่ข่าวเมื่อประมาณสัปดาห์หรือว่า 2 สัปดาห์ที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็มี ดาราชื่อคุณโอลิเวอร์ภูพาร์ทใช่ไหมคะ ที่ฆ่าตัวตาย อันนี้ก็เป็นโรคซึมเศร้านะคะ คือบางคนเป็นโรคซึมเศร้าแต่ไม่ยอมรับนะคะ ซึ่งเขาสามารถที่จะใช้พืชกระท่อมเนี่ยในการรักษาได้นะคะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ใช้กระท่อมในอเมริกาก็คือใช้เป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะคะ ก็จะมีขายใช้เพื่อชูกำลังยังไม่ทำเป็นยังไม่แปรรูปนะคะ ใช้เพื่อขาย ขายใบก็จะมี ตามปั๊มนะคะ ก็จะมีกลุ่มคนขับรถบรรทุกเนี่ยซื้อใบกระท่อมไปเคี้ยวนะคะ ซึ่งการที่เราจะทำให้กระท่อมเนี่ยเป็นพืชที่ เศรษฐกิจของประเทศไทยได้นะคะมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะจะต้องทำทุกอย่างให้ครบวงจรนะคะขออนุญาตเปรียบเปรยนะคะว่าจะต้องมีการติดกระดุมให้ครบ4เม็ดแล้วก็ต้องติดที่ถูกด้วยนะคะซึ่งกระดุมเม็ดแรกเนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของกฎหมายนะคะซึ่งณตอนนี้ประเทศไทยมีความได้เปรียบก็คือหนึ่งเราปลูกได้แล้วก็ได้ดีด้วยนะคะเพราะว่าด้วยสภาพภูมิอากาศแสงนะคะอุณหภูมิมันก็เลยทำให้กระท่อมผลิตสารสำคัญปลูกต่างประเทศอย่างเช่นอเมริกาไม่ได้เพราะว่าอากาศหนาวนะคะ กระดุมเม็ดที่2นะคะก็เป็นเรื่องของต้นน้ำก็คือในเรื่องของการปลูกกระท่อมที่มีคุณภาพคำว่ามีคุณภาพก็คือ1มีสารสำคัญเยอะนะคะ2ต้องไม่มีสารปนเปื้อนนะคะเพราะว่าการที่เราจะนำมาเป็นยาหรือว่าส่งต่างประเทศสารปนเปื้อนเนี่ยมีความจำเป็นและสำคัญมากถ้ามีสารปนเปื้อนปุ๊บนะคะส่งไม่ได้เลยนะคะกระท่อมจากที่จะมีมูลค่าก็จะกลายเป็นขยะทันทีนะคะ อันที่3ก็คือกลางน้ำก็คือในเรื่องของการแปรรูปนะคะเราจะต้องปลูกกระท่อมแล้วแปรรูปไปเป็นผลิตภัณฑ์ไปเป็นยานะคะเราจะไม่ปลูกกระท่อมแล้วขายแค่ใบนะคะถ้าเราปลูกแล้วขายแค่ใบมันก็จะเป็นเหมือนที่ผ่านมาแล้วมันจะไม่มีมูลค่าแต่พอมีการแปรรูปปุ๊บนะคะมูลค่ามันก็จะเพิ่มนะคะเป็น5 ถึง 10 เท่าหรือมากกว่า10 เท่าด้วยซ้ำนะคะแล้วก็เม็ดที่4ก็คือปลายน้ำก็คือในเรื่องของการตลาดนะคะณตอนนี้นะคะกฎหมายถูกต้องแล้วระบบต้นน้ำเราส่งเสริมปลูกให้มีคุณภาพนะคะก็จะมีทางบริษัทปุ๋ยของภูตะวันนะคะมาช่วยในการที่แบบผลิตปุ๋ยเพื่อที่จะสร้างสารสำคัญนะคะแล้วก็ระบบกลางน้ำก็คือกระบวนการจัดการการแปรรูปต่างๆซึ่งณตอนนี้ทางกลุ่มทางบริษัทเองก็ได้เตรียมนักวิจัยนะคะที่สำหรับที่จะวิจัยทางด้านยาเครื่องสำอางอาหารเครื่องดื่มนะคะอาหารเสริมซึ่งตรงนี้เราเซตคนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ ในเรื่องของการตลาดก็เป้าหมายแน่นอนก็คือจะต้องเป็นตลาดต่างประเทศเพราะว่ามันสามารถมาแทนยาหลายๆกลุ่มนะคะ ซึ่ง การปลดล็อกนะคะอย่างเป็นทางการนะคะจริงๆปลดมาก่อนหน้านี้5ปีนะคะแต่ปลดแค่อำเภอนาสารใช่ไหมคะแต่ว่าที่อย่างเป็นทางการก็คือ24สิงหาคม2564นะคะแล้วก็ ปลดในวันที่24เนี่ยคือให้ปลูกอย่างเดียวนะคะปลูกกินใบสดแต่แปรรูปไม่ได้นะคะแต่ก็มีการประกาศให้แปรรูปได้ในวันที่30ธันวาคม2564นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระท่อมที่ปลูกนะคะ1ถูกกฎหมายแล้วนะคะ2สามารถแปรรูปได้แล้วนะคะ นี่นะคะก็เป็นประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะคะในเรื่องของการแปรรูปนะคะซึ่งกระท่อมเองปลูกได้แค่3ประเทศคือ1ในไทยถูกกฎหมายแล้วนะคะส่วนมาเลกับอินโดนะคะปลูกแต่ยังไม่ถูกกฎหมายแล้วก็มาเลเนี่ยรู้สึกว่าจะถูกกฎหมายแค่2รัฐนะคะ2รัฐที่เหลือไม่ถูกจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลซึ่งอันเนี้ยเป็นโอกาสของประเทศไทยมากๆนะคะ เนี่ยอันนี้เป็นบริษัทที่มีความสนใจเกี่ยวกับธุรกิจพืชกระท่อมนะคะอย่างเช่นบริษัท Metal Work นะคะ Metal Work เนี่ยก็จะดูแล